อันนี้คือของบีบีกินเยอะฉุดในกลุ่มแกงันี่ะขอโทษังหน่อยอ้ยออร่ยละพี่ขอโนี่อหน่ยบรรยากาศดีมาบรรยากาศแบบดีดีมีน้ำพึ

แล้วก็อยู่ที่บึงสีฐานก,นกลับม,มานส่สร้างขึ้นมาเขาพึ่งข้าอืยว่าอร่อยมากเลยอ่ะประชากรครึ่งโลกอยู่ที่นี่นเยอะเกิน Gonna be my new home, okay, but maybe let okay, up. Cause I am lost, but not in you. Yes, I am lost, but not in. You.

เพื่อนมึงอยู่นี่ไปไหนมานี่